แว่นธรรม ศาสตร์แห่งการพยากรณ์ตนเองที่แม่นยำที่สุดในโลก การันตีคุณภาพโดยพระพุทธเจ้า เปิดเผยความลี้ลับแห่งจักรวาลที่ไม่เคยมีใครบอกคุณ ว่าคุณก็สามารถเป็นหมอดูทำนายตนเองได้ด้วยแว่นธรรม ศาสตร์แห่งการพยากรณ์ตนเองที่แม่นยำที่สุดในจักรวาล เคล็ดวิชาที่เหนือกว่าสมบัติเทวดาและจักรพรรดิ เพราะช่วยให้คุณสามารถปิดประตูนรก พ้นจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน และพ้นจากเปรตวิสัยได้อย่างสิ้นเชิงไปตลอดกาล เพียงแค่คุณรู้วิธีทำนายตนเองด้วยความมั่นใจ การันตีความแม่นยำโดยพระพุทธเจ้า แว่นธรรม ศาสตร์แห่งการพยากรณ์ตนเองที่ว่านี้เป็นอย่างไร และมีรายละเอียดข้อปฏิบัติอะไรบ้าง มาฟังกันครับ สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่พระตำหนักอิฐในนาทิกคาม ลำดับนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควรในส่วนข้างหนึ่ง ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุสารหะที่มรณภาพในนาทิกคาม มีคติเป็นอย่างไร มีภพหน้าเป็นอย่างไร ภิกษุณีนันทาที่มรณภาพในนาทิกคาม มีคติเป็นอย่างไร มีภพหน้าเป็นอย่างไร อุบาสกสุทัตตะที่ดับชีพในนาทิกคาม มีคติเป็นอย่างไร มีภพหน้าเป็นอย่างไร อุบาสิกาสุชาดาที่ดับชีพในนาทิกคาม มีคติเป็นอย่างไร มีภพหน้าเป็นอย่างไร นอกจากภิกษุภิกษุณีและอุบาสกอุบาสิกาสี่ท่านนี้แล้ว ท่านพระอานนท์จะได้ทูลถามถึงพุทธบริษัทสี่ท่านอื่นๆอีกมากมายว่า แต่ละท่านนั้นเมื่อสิ้นชีพดับขันธ์แล้ว มีคติเป็นอย่างไร มีภพหน้าเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนอานนท์ ภิกษุสารหะทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุณีนันทาเป็นโอปปาติกะ เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการสิ้นไป จะปรินิพพานในภพนั้นไม่หวนกลับมาจากโลกนั้นอีก พระอรรถกถาจารย์อธิบายว่า โอปปาติกะหมายถึงสัตว์ที่เกิดและเติบโตเต็มที่ทันที และเมื่อจุติหรือตายก็หายวับไปไม่ทิ้งซากศพ เช่นเทวดาและสัตว์นรกเป็นต้น แต่ในที่นี้ท่านหมายถึงพระอนาคามีที่เกิดในภพชั้นสุทธาวาส5ชั้น มีชั้นอวิหาเป็นต้น แล้วดำรงภาวะอยู่ในชั้นนั้น แล้วปรินิพพานสิ้นกิเลสในภพชั้นสุทธาวาสนั่นเอง ไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก อุบาสกสุทัตตะ เป็นพระสกทาคามี เพราะสังโยชน์สามประการสิ้นไป และเพราะราคะ โทสะ โมหะเบาบาง มาสู่ภพนี้อีกเพียงครั้งเดียว ก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ อุบาสิกาสุชาดา เป็นพระโสดาบัน เพราะสังโยชน์สามประการสิ้นไป ไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า อรรถกถาอธิบายว่า สัมโพธิในที่นี้หมายถึงมรรคสามเบื้องสูง คือสกทาคามีมรรค อนาคามีมรรค และอรหัตตมรรค นอกจากนี้ยังทรงตรัสพยากรณ์พุทธบริษัทสี่ท่านอื่นๆ อีกมากมาย คือบางครั้งตรัสพยากรณ์แบบเดี่ยว บางคราวตรัสพยากรณ์แบบหมู่ รวดเดียวราว 50 คนว่า พวกท่านดับชีพแล้วเป็นโอปปาติกะ เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป จะปรินิพพานในภพนั้น ไม่หวนกลับมาจากโลกนั้นอีก หรือบางหมู่มีถึง 96 คน ดับชีพแล้วเป็นพระสกทาคามี เพราะสังโยชน์สามประการสิ้นไป และเพราะราคะ โทสะ โมหะเบาบาง มาสู่ภพนี้อีกเพียงครั้งเดียว ก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ หรือบางคณะมีมากถึง 510 คน ดับชีพแล้วเป็นพระโสดาบัน เพราะสังโยชน์สามประการสิ้นไป ไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า จากนั้นทรงตรัสต่อไปว่า ดูก่อนอานนท์ ข้อที่บุคคลเกิดเป็นมนุษย์แล้วดับชีพนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกอัศจรรย์ แต่เมื่อผู้นั้นดับชีพแล้ว พวกเธอเข้ามาหาตถาคตถามเรื่องนั้น นั่นเป็นการรบกวนตถาคต ฉะนั้นเราจะแสดงหลักธรรมที่ชื่อว่าแว่นธรรม เป็นเครื่องมือให้อริยสาวกมีไว้ เมื่อประสงค์จะพึงใช้พยากรณ์ตนได้ด้วยตนเองว่า เราหมดสิ้นเหตุให้ไปเกิดในนรกแล้ว หมดสิ้นเหตุให้ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานแล้ว หมดสิ้นเหตุให้ไปเกิดในแดนเปรตแล้ว หมดสิ้นเหตุให้ไปเกิดในอบาย ทุคติ และวินิบาตแล้ว เราเป็นพระโสดาบัน ไม่มีทางตกต่ำ เป็นผู้เที่ยง คือมีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า หลักธรรมที่ชื่อว่าแว่นธรรมนั้นคืออะไร กล่าวคืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เพียบพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เสด็จไปด้วยดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาคเจ้า 2. ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรมว่า พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยกาล ควรเรียกกันมาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้ได้เฉพาะตน 3. ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติถูกต้อง ปฏิบัติสมควร ได้แก่อริยบุคคลสี่คู่แปดบุคคลนี้ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ทักษิณา ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก 4. ประกอบด้วยศีลที่พระอริยเจ้าชอบใจ ที่ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พร้อย เป็นไท อันท่านผู้รู้สรรเสริญ ไม่ถูกตัณหาและทิฏฐิครอบงำ เป็นไปเพื่อสมาธิ อานนท์ นี้แลคือหลักธรรมที่ชื่อว่าแว่นธรรม ซึ่งเป็นเครื่องมือให้อริยสาวกมีไว้ เมื่อประสงค์จะพึงใช้พยากรณ์ตนได้ด้วยตนเองว่า เราหมดสิ้นเหตุให้ไปเกิดในนรกแล้ว หมดสิ้นเหตุให้ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานแล้ว หมดสิ้นเหตุให้ไปเกิดในแดนเปรตแล้ว หมดสิ้นเหตุให้ไปเกิดในอบาย ทุคติ และวินิบาตแล้ว เราเป็นพระโสดาบัน ไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า ด้วยประการฉะนี้ ยังมีปรากฏอีกที่ในจักรวรรดิราชสูตร ซึ่งมีคำสอนสอดคล้องต้องกันกับแว่นธรรม เพียงแต่ในพระสูตรนี้ พระพุทธองค์ใช้คำเรียกแตกต่างออกไปเป็นธรรมสี่ประการ อันมีเนื้อความดังต่อไปนี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ณ ที่นั่นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเรื่องนี้กับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระเจ้าจักรพรรดิทรงครองราชย์เป็นอิสราธิบดีแห่งทวีปทั้งสี่ หลังจากเสด็จสวรรคตแล้ว จะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับเหล่าเทพชั้นดาวดึงส์ เท้าเธอทรงแวดล้อมไปด้วยหมู่นางอัปสร เอิบอิ่ม พรั่งพร้อม บำเรอตนอยู่ด้วยกามคุณห้าอันเป็นทิพย์ สำราญพระทัยในสวนนันทวันแห่งดาวดึงส์พิภพนั้น แต่ทว่าเท้าเธอไม่ทรงประกอบด้วยธรรมสี่ประการ และด้วยเหตุนี้ เท้าเธอก็ยังไม่พ้นจากนรก จากกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน จากภูมิแห่งเปรต และไม่พ้นจากอบาย ทุคติ และวินิบาตไปได้ ภิกษุทั้งหลายต่างจากอริยสาวกผู้เลี้ยงอัตภาพด้วยอาหารที่แสวงมาได้ด้วยลำแข้ง นุ่งห่มผ้าที่เศร้าหมอง ทว่าเธอประกอบด้วยธรรมสี่ประการ และด้วยเหตุนี้เอง เธอจึงพ้นจากนรก พ้นจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน พ้นจากภูมิแห่งเปรต และพ้นจากอบาย ทุคติ และวินิบาตไปได้ ธรรมสี่ประการนี้มีอะไรบ้าง กล่าวโดยย่อ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ 1. ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า 2. ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระธรรม 3. ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ 4. ประกอบด้วยศีลที่พระอริยเจ้าชอบใจ เป็นไปเพื่อสมาธิ อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเป็นอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การได้ครองทวีปทั้งสี่กับการได้ธรรมสี่ประการ การครองทวีปทั้งสี่ยังไม่ถึงเศษ1/16แห่งการได้ธรรมสี่ประการนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้ เป็นโสดาบัน ไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสภาษิตนี้แล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ศรัทธา ศีล ความเลื่อมใส และการเห็นธรรม มีอยู่แก่ชนเหล่าใด ชนเหล่านั้นย่อมประสบสุข อันหยั่งลงสู่พรหมจรรย์ตลอดกาล รวมความว่าแว่นธรรมในที่นี้ก็คือ ความศรัทธาเลื่อมใสอันมั่นคงในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ รวมทั้งศีลอันบริสุทธิ์ คุณธรรมเหล่านี้เรียกอีกอย่างว่าธรรมสี่ประการ นี่เองที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ ให้เราผู้เป็นสาวกสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการพยากรณ์ตนเองได้ว่า บัดนี้เราสามารถปิดประตูนรก พ้นจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน หรือพ้นจากเปรตวิสัยแล้ว ด้วยคุณธรรมแห่งพระโสดาบัน ผู้ไม่มีทางตกต่ำอีกต่อไปตลอดกาลนาน ซึ่งแน่นอนว่าแว่นธรรมนี้ย่อมประเสริฐกว่าสมบัติจักรพรรดิหรือสมบัติเทวดา เพราะทั้งจักรพรรดิและเทวดาหมดบุญแล้วก็ยังไม่รอดพ้นจากอบายไปได้ เทวดาและจักรพรรดิก็ยังมีสิทธิ์ตกนรกได้นั่นเอง สำหรับคลิปนี้แอดได้นำสามพระสูตร คือมหาปรินิพพานสูตร จากพระไตรปิฎกเล่ม 10 จักรวรรดิราชสูตร และพรหมจริโยคทสูตร จากพระไตรปิฎกเล่ม 19 มาร้อยเรียงเข้าด้วยกัน และย่อเนื้อความตัดข้อความซ้ำออก เพื่อให้สั้นกระชับเข้าใจง่าย ใช้เวลาไม่นานในการทำความเข้าใจ ก็หวังว่าแว่นธรรมนี้จะเป็นประโยชน์ให้คุณผู้ฟังได้ใช้เป็นเครื่องมือพยากรณ์ ในยามที่ต้องการตรวจสอบหรือทำนายตนเอง และถ้าคุณผู้ฟังอยากติชมหรือแนะนำอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้ในคลิปนี้เนาะ ในท้ายที่สุดนี้ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ คิดหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนาเหล่านั้น จงพลันสำเร็จสมโนรสมุ่งมา่ปรารถนา ตลอดกาลนานเทอญ